โอเค วันนี้ครับก็เดี๋ยวจะมารีวิว รองเท้าสตั๊ดเป็นแบรนด์ตัวใหม่นะครับของ Wingz เรียกว่าจะเป็น Wingz รุ่น Crazy นะครับ Crazy New รองเท้าสตั๊ดนะครับ ผมยังไม่แกะกล่องเลยนะ ของเพิ่งมาถึง เดี๋ยววันนี้ จะแกะแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จะเป็นยังไงจะสวยเหมือนในรูปไหม ผมได้มา ในราคา ประมาณ700กว่าบาทเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว รองท็อปนะครับ พอดีผมเห็นเขารีวิวว่า ตัวท็อปเนี่ยมันจะบีบหน้าเท้าสำหรับคนที่เท้าบานนะครับ ซึ่งผมเป็นคนเท้าบาน ก็เลย สั่งตัวรองมา ตัวรองมันจะไม่บีบหน้าเท้านะ เขาว่านะ แต่ต้องลองก่อน ลองดู จะเป็นยังไง โอ้โห หน้าตากล่องก็จะเป็น ประมาณนี้ กล่อง คอลเลกชันใหม่ก็ สวยใช้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเคยใส่ Wingz อยู่นะครับ Wingz เป็นรองเท้าที่ผมก็เคยซื้อใส่อยู่ แต่เป็นรุ่นแรกๆเลยอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่รุ่นใหม่ๆผมว่าเขาน่าจะ พัฒนาขึ้นอะง่ายๆ ฉีกเลยแล้วกัน โอเค กล่องก็จะ เรียบๆง่ายๆ สีสันสวยงามนะครับ Wingz Crazy ตัวนี้นะครับ เนี่ย หน้ากล่องก็จะเขียนว่า Crazy Crazy Crunch หรือเปล่า คล้ายๆเยลลี่ สำหรับเบอร์ที่ผมสั่งมานะครับ จะเป็น ไซส์ 41 นะครับ ไซส์ 41 สีขาว off-white ข้างในกล่อง เปิดอย่างนี้ดีกว่า โอเค ข้างในกล่องก็จะเป็น นี่นะครับ เอ้ย <laughs> กล่องหล่น ตลกเกินไปละ ในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ ทุย ไม่ใช่ ตัวนี้นะครับ ข้างในกล่อง แทนแทนแทน โอ้ ยังไงเนี่ย ก็ พื้น นะครับ พื้นจะเป็น แบบนี้นะครับ โอ้น้ำหนัก เป็นไงเนี่ย น้ำหนักเป็นแบบออกมีน้ำหนักนิดนึงนะผมว่ามันแอบหนักนิดนึงอ่ะ ดูดิ น้ำหนักมันเท่าๆกับ แพนเลเจนด้าเลยอ่ะ ลองเอานี่ออกก่อน อ๋อดู ทุกคนดูสายเขาครับ กล้องไม่โฟกัส เนี่ย สายก็จะมีแบรนด์ของตัวเองให้ด้วยนะครับคำว่า Wingz สำหรับ ภาย ด้านในโอ้ถือว่า กว้างใช้ได้เลยนะครับน่า จะไม่บีบหน้าเท้าเลยอะ จะไม่ค่อยเรียวนะครับสำหรับคนที่ เท้าไม่ค่อยเท้าบานนะ จะลงได้ใส่สบายเลย แต่สำหรับคนที่ เท้าเรียวนะครับผมเห็นเขารีวิวกัน แนะนำให้ใส่ตัวท็อปตัวท็อปก็ราคาประมาณ 1,100 ถึงประมาณ 1,200 เนี่ยแล้วแต่โปรแล้วแต่ร้าน ป้ายตัวนี้ ก็จะโอ้ สวยอยู่นะ ดูดิ ทุกคนตัดสินใจดูนะครับ ตัดสินใจเอา ส่วนตัวผมใช้แพนนะครับ เนี่ยเขาจะออกมาแบบคล้ายๆกันมันจะรัด ข้อเท้าทำให้เท้าเรามันกระชับได้ดียิ่งขึ้นอ่ะ สวยสวยสวยอยู่ สำหรับงบราคาประมาณเนี้ย 700-800 เนี่ย นี่เต็มเต็ม รองเท้า พื้นรองเท้า ใครที่จะสั่งนะครับผม แนะนำให้สั่งแบบตรงไซส์เลยอะ ไม่ต้องเผื่อไม่ต้องลด ใส่ 41 ก็ 41 เลย 260 ดูหนังตรงโลโก้ของ Wingz เนี่ยเขาจะ ค่อนข้างที่จะทำมาดีอยู่นะ สำหรับการทัชบอล เนี่ย ทั้งสองข้างเลยมันจะเป็นหนังแบบไว้ สำหรับทัชบอล ด้านข้างตรงนี้ก็สำหรับ ปั่นลูกบอล น่าจะดี เดี๋ยวต้องลองใส่ดูก่อนนะ เดี๋ยววันพุธเนี่ยผมจะ ลองใส่ดู แต่ รองเท้าแอบมีน้ำหนักที่ <laughs> หนักอยู่นะ มีน้ำหนักนิดนึง ไม่เหมือนแบรนด์ โลโก้อื่นๆนะ มันเป็นตัวรองท็อปหรือเปล่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ใครที่เล่นฟุตบอลใส่รองเท้าสตั๊ดก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับ รองเท้าที่มีงบราคาเท่านี้ไม่แพง โลโก้ Wingz ก็ทำดี ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของ Wingz ลองตัดสินใจในการเลือกดูเลือกชมเลือกซื้อกันดู สำหรับผมก็ เอามาลองดูนะครับ ว่ามันจะดีไหม แต่ถ้ามันดีผมก็จะซื้อตัวท็อปมาใส่เลย ราคาไม่แรงครับพวกนี้ สายเชือกก็ เล็กดี เอ้า โอเค ให้อยู่ภายในรองเท้าก็กว้างนะครับ เดี๋ยวดู soft ลืมดู เขาว่า soft มันจะหนา จริงไหม ก็ไม่จริงนะ เนี่ย ก็ไม่หนานะครับ เขาพัฒนาแล้วครับ เพราะว่า ตัวเดิมๆเก่าๆไว้นู่น soft มันจะหนา แต่ คอลเลกชันใหม่เขาทำมาใหม่แล้ว soft ไม่หนาครับ ดูดิ ใครว่ามันหนา ผมว่าไม่หนานะ อันนี้จะเป็นภายในรองเท้าครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลอง พิจารณาดูครับ ผม ต้องลองใส่ดูอีกทีหนึ่งก่อน ขอบคุณครับ